ถ้าเกิดเทียบกันกับ Gen 3 ตัวเก่าเนี่ยรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวัสดีครับคุณนิธิทุมปฐมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคุณ Cokey P
รู้สึกว่ามันมีความบึกบึนนะครับแกรนด์ คานิวัลนะครับ เป็นหนังดูพรีเมียมมากเหมือนรถยุโรปเลยจอดิจิตอล touch screen ผมชอบตรงนี้มาก สีดำลวดลายแบบ 3 มิติแบบหมุนเอาเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R นั่งสบายมาก position การนั่งการขับขี่คือแบบทรงสปอร์ตอ่ะนี้เปิดปิดด้วยการดึงแบบนี้ได้เลยนี่คือเบาะแถว 3 กระจกตรงนี้ก็มีม่านมาให้นี้ ตัวประตูด้านหลังเป็นไฟฟ้า นี่ รวมทั้งหมด 11 ที่นั่ง ช่องแวบกับผมอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาวออโต้สเตชันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้หลังจากเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับมีมาโชว์ภายในงาน Motor Expo แล้วนะครับสำหรับตัวเกียแกรนด์ คานิวัลตัวใหม่ generation ที่ 4 นะครับมีการปรับปรุงโฉมภายนอกภายในใหม่นะครับหรูหรามากขึ้นแล้วก็แพงมากขึ้นนะครับแต่จริงๆนะผมว่าคุ้มนะครับ2ล้าน4 2ล้าน1ตัวเริ่มต้นนะครับตัวท็อปจะอยู่ด้านนี้เดี๋ยววันนี้จะพาชมรอบคันกันว่ารุ่นนี้น่าสนใจขนาดไหนภายนอกภายในฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยอย่ารอช้านะครับไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับ เกียแกรนด์ คานิวัลตัวใหม่นะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นโฉม generation ที่ 4 นะครับแล้วก็รุ่นนี้ทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นก็คือรุ่นตัวท็อปตัวนี้ SXL นะครับ 2,459,000 บาท แล้วก็รุ่นเริ่มต้นนะครับ 2,149,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาชมตัวท็อปกันก่อนแล้วกันสำหรับคันนี้ว่าดีไซน์ภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับเรามาชมดีไซน์ภายนอกก่อนแล้วกันมิติตัวถังต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดเทียบกันกับ Gen 3 ตัวเก่าเนี่ยรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหสวัสดีครับคุณนิธิทุมปฐมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคุณ Cokey P
โอ้โห
มาแจมนี่ด้วยนะครับพี่หนุ่ม
อ่ะ โอ้โหนี่ทุกคนเลยครับโอ้
ลุมกันอยู่ตรงนี้ ถูกครับผม
พี่เต้ยถ่ายยังพี่
ยังเลยครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาถ่าย
ยังตัวถังต่างๆหรูหราพรีเมียมมากขึ้นด้านหน้าดีไซน์แบบนี้เลยนะครับเริ่มต้นกันที่ฝากระโปรงนะครับเป็นเหลี่ยมสันแบบนี้ที่ มีการดีไซน์แนวทรงแบบยุโรปมากขึ้นนะครับด้านข้างนี่ก็มีเหลี่ยมสันที่เยอะมากขึ้นเช่นเดียวกันนี่ผมชอบตรงนี้คุณผู้ชม ตัว detail 3มิติตรงนี้นะครับเป็นลวดลายแบบ เขาเรียกอะไรอะโลหะเป็นแบบ3มิติ นะ และก็ชุดโคมไฟท้ายนะชุดโคมไฟท้ายเนี่ยดีไซน์ไฟใหม่นะครับเป็นแบบเชื่อมต่อติดกันนะแต่ตัวไฟเนี่ยจะ detail ประมาณนี้ สวยนะสวยนะนะครับแล้วก็ detail ภายในลึกๆเนี่ยเป็นแบบ3มิติแบบนี้เลยนะครับกล้องหลังมีประตูท้ายไฟฟ้านะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับแล้วก็ตัวไฟทับทิมนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับสีเงินเงิน นะครับในส่วนด้านบนนะครับมีตัวสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3รวมไปถึงตัวไล่ฝ้านะตัวเสาอากาศเนี่ยเป็นแบบ shark fin ด้วย นะฮะส่วนตัว rack เนี่ยจะเป็นแบบนี้ยืดออกมา ก็ดูดีนะด้านข้างผมว่ามิติตัวถังเขาดูเป็นรถยุโรปมากคือถ้าเกิดคุณไม่เห็นแบรนด์เนี่ยผมนึกว่าพวกรถยุโรปเลย เนาะคือแบบเนี่ยนี่คือด้านข้างแบบนี้ เรามาดูด้านหน้ากันต่อดีไซน์แบบ3มิติคุณผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยสวยมากนะเป็นแบบ3มิติแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นกรอบ เป็นแบบลายซาตินโครม นะครับซึ่งชุดโคมไฟหน้าเนี่ยจะดีไซน์แปลกๆนิดนึงนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้แยกออกมานะครับตรงนี้ก็โปรเจคเตอร์เหมือนกัน Daytime Running Light เส้นแบบนี้เลย นี่ไฟเลี้ยวไฟต่างๆสวยงามนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีตัวเรดาร์นะครับ ตัว Adaptive Cruise มีครบเลย นะครับชิ้นด้านล่างตรงนี้นะครับตัวไฟตัดหมอก LED รวมไปถึงกรอบตรงนี้ดีไซน์มาคือเส้นสายเขาจัดขึ้นอ่ะ เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความบึกบึนนะครับหน้าเขาเป็นแบบป้านมากขึ้นนะ ประมาณนี้ในส่วนของล้อคุณผู้ชมตัวนี้เกียร์แกรนด์ คานิวัลนะครับล้อเขาจะเป็นแบบดีไซน์แบบ two-tone diamond cut นะรัดด้วยยาง 23560 R18 นะครับดิสเบรก4ล้อด้วยนะ ยางคอนติมาจากโรงงานแบบนี้ นะกรอบประตูต่างๆด้านล่างก็เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวเส้นสายต่างๆเนี่ยชัดเจน จุดสังเกตนิดนึงนะครับตัวกระจกมองข้างใหญ่พอสมควรเลยสีเดียวกันกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว นะใหญ่นะดูง่ายเลยนะครับกระจกตรงนี้ก็ใหญ่ นะตัวกรอบต่างๆก็เป็นแบบสีดำด้านนะครับตรงนี้เป็น glossy black ส่วนกระจกนะครับกระจกหลังกระจก3เนี่ยมีม่านมาให้ด้วย นะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของภายในกันต่อว่ามันหรูหราขนาดไหนครับ นี่นะครับผู้ชมในส่วนของภายในเกียร์แกรนด์ คานิวัลตัวใหม่ นะครับก็เอาจริงๆผมว่าเป็นรถเกาหลีที่ ดูพรีเมียมมากนะครับเหมือนรถยุโรปเลยนะไม่ว่าจะเป็นดีไซน์คอนโซลดีไซน์ภายในต่างๆนะครับจอดิจิตอล touch screen แล้วก็คุณภาพเนี่ยเหมือนรถยุโรปเลยคุณดูดิ เนี่ยดูความเกรดของเขานะแล้วก็ตัวแผงแดชบอร์ดตรงนี้เป็นลายแบบ3มิติเป็นผิวโลหะดูดีเลยนะครับช่องแอร์อะไรต่างๆพรีเมียมหมดเลย นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้า ใหญ่มากๆนะตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะทั้งหมดแต่ดูดีนะตรงนี้เป็นหนัง นะฮะตรงนี้ทั้งหมดเลยในส่วนของแผงประตูผมชอบตรงนี้มาก เป็นชิ้นสีดำลวดลายแบบ3มิติแบบเนี้ย ดูมีมิติมากๆสวยงามนะครับมือจับเป็นแบบซาตินโครมมือจับแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวกระจก ลงไฟฟ้า4บานนะครับแล้วก็ตัวปรับกระจกอะไรต่างๆเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับครบครันนี่ด้านข้างนะครับ traction control ตัว lane keep นะแล้วก็อันนี้คือ เปิดฝาท้ายเปิดประตูซ้ายขวานะครับ power door อันนี้ปิดได้นะสำหรับคนที่กลัวนะครับว่ามันจะลั่นอะไรอย่างนี้ในส่วนพวงมาลัยคุณผู้ชม เกียร์แกรนด์ คานิวัลนะครับ เป็นหนังแล้วก็เดิน stitching จริงนะครับมี grip มาให้ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับอันนี้คือโหมดต่างๆ lane keep นะครับกะระยะตัว adaptive cruise นะครับแล้วความเร็วกะระยะเซตอะไรต่างๆได้ทั้งหมดอันนี้เป็นตัว glossy black นะครับระบบปรับอากาศตรงนี้คุณผู้ชมเป็นแบบทัชแบบนี้เลย คือเหมือนรถยุโรปเอาจริงๆนะครับผิวสัมผัสต่างๆคือแบบต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ คุณภาพวัสดุต่างๆเนี่ยนะดูดีมากนะ USB 2 จุดนะครับแบบนี้ทั้งหมด แล้วก็เกียร์เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เหยียบเบรกหมุนเอา นะครับหมุนเอาเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R เกียร์ P กดลงนะเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับโหมดการขับขี่ช่องวางแก้ว 2 จุดนะครับอันนี้คือพวกระบบ Parking Sensor อันนี้คือระบบเป่าลมจากเบาะ นะฮะคือโปร่งมากๆเนาะอันนี้มีตัวซันรูฟมีม่านแบบนี้ด้วย นะครับแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED แสงสีขาวนะครับอันนี้คือเปิดซันรูฟแบบม่านไฟฟ้าได้ที่บังแดดนะครับมีกระจกมามีไฟมาให้ด้วยซึ่งไฟเปิดปิดได้ คุณดูแล้วกันคือแบบ คุณอย่าดูถูกรถเกาหลีจริงๆอันนี้คือแบบดูหรูมากเหมือนรถยุโรปเลย นะฮะ 2,459,000 บาทนี่ตัวท็อปนะเครื่องดีเซล 2.2 เทอร์โบด้วยเรามาดูเบาะกันต่อ นะครับเบาะก็ต้องยอมรับว่า ดีไซน์แบบนี้ นะเป็นสีแบบเบจแล้วก็คุณสามารถปรับตรงนี้ได้นี่ไงปรับแบบไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ปรับตรงนี้ก็ได้ที่เท้าแขนเป็นสีเบจ เปิดขึ้นมามีบล็อกขนาดใหญ่นะครับมีที่วางแก้วด้านหลังนะครับส่วนทัศนวิสัยต่างๆคุณผู้ชม นั่งสบายมาก position การนั่งการขับขี่คือแบบเป็นทรงแบบรถตู้ที่ทรงสปอร์ต นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอน2กันต่อว่าเบาะต่างๆเขาเป็นอย่างไรเหมาะกับรถครอบครัวขนาดไหนครับผมนี่ดูห้องโดยสารตอนหน้านะครับอันนี้คือประตูแถว2จะเป็นประตูไฟฟ้าสไลด์แบบนี้ นะครับเปิดปิดด้วยการดึงแบบนี้ได้เลย อันนี้คือเอกลักษณ์ความเป็นรถนะครับรถตัวถังแบบนี้นะครับซึ่งมีประโยชน์มากเพราะพื้นไม่ได้สูง นะครับแล้วเนี่ยพอขึ้นลง นี่สะดวกสบายมากนะครับ generation ที่4หรูหรามากขึ้นเบาะเป็นแบบ captain seat ดูจากพื้นนะครับไม่ได้สูงมากคือ คนมีอายุหรือว่ามีความลำบากในการขึ้นลงรถยนต์เนี่ยขึ้นได้สบายๆเลยนะครับเบาะดีไซน์แบบสีเบจแบบนี้นะครับเป็นตัวถังแบบ11ที่นั่งซึ่งเบาะนี้3ที่นั่งซึ่งถ้าเกิดคุณไม่นั่งเนี่ยคุณพับลงมาก็เป็นที่วางแก้วนะครับแล้วเบาะตรงนี้สามารถสไลด์ได้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารตรงนี้กัน นี่พอคุณขึ้นมานั่ง นะครับคุณปิด คุณดึงตรงนี้ ประตูไฟฟ้านะครับด้านหลังมีจอมาให้ด้วย นี่ นะฮะแล้วก็มีช่องแอร์ตรงนี้นะครับตรงนี้มีไฟส่องสว่างแล้วก็ตัวซันรูฟตรงนี้ซันรูฟแยกนะครับส่วนระบบปรับอากาศด้านหลังสามารถคุมได้จากตรงนู้น ความแรงลมแอร์อุณหภูมินะครับตรงนี้มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 จุดนะครับที่วางของแล้วก็อย่างที่บอกว่าเบาะเนี่ยถ้าเกิดคุณพับลงมาวางแก้ววางของได้แต่ถ้าเกิดคุณพับขึ้นเนี่ย ก็เป็นที่นั่ง ก็นั่งได้เหมือนกัน นั่งได้เหมือนกันนะครับผิวสัมผัสดีมากๆนะฮะนี่ผมพับให้ดูแล้วเวลาพับเนี่ยนะครับคุณดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ คุณเดินผ่านได้พื้นเท่ากันทั้งหมดเลยส่วนประตูหลังเนี่ยคุณผู้ชมจะมีม่านด้วย นะครับม่านบังแดด นี่ก็จะช่วยเรื่องความเป็นส่วนตัวแล้วก็กรองแสงเข้ามานะครับตรงเนี้ยเรืองแสงออกมาเป็น3มิติสวยมากนะกระจกลงไฟฟ้าด้วยนะครับเวลาคุณเปิดปิดเนี่ยเปิดอย่างนี้เลย นี่ไฟฟ้าแบบนี้ ขึ้นลงสะดวกสบาย
เซลเดินมาบอก
นี่นะฮะ ก็ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันต่อนะครับว่ามันนั่งได้ขนาดไหนนะเอาจริงๆเนี่ยคันนี้พอคุณพับอย่างเงี้ยคุณเดินเข้าไปได้สบายๆเลยเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ผมทำให้ดู พอคุณขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คุณขึ้นไปเดินได้แบบนี้เลยขนาดผมสูง172นะ คุณดูเอาแล้วกัน ลองนั่งให้ดู นี่นะครับ นี่คือเบาะแถว3นะครับกระจกตรงนี้ก็มีม่านมาให้ด้วยนะตรงนี้มีม่านด้วยแม้จะเป็นบานเล็กๆแบบนี้ นี่เห็นป่ะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับดูดีแล้วก็ด้านบนมีไฟ มีช่องแอร์นะครับ ส่วนเบาะตรงนี้ก็เหมือนกัน แนวทางเดียวกันคือถ้าเกิดคุณไม่ใช้คุณก็พับขึ้นได้แต่ถ้าเกิดคุณใช้คุณพับลงมา ได้เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่วางแก้ว พับขึ้นมาก็เป็นที่นั่ง นะครับประมาณนี้นั่งได้นั่งได้ โอเคเลยความโปร่งความอะไรต่างๆนะ สะดวกสบายมากๆเดี๋ยวเราไปดูเบาะตรงนี้กันจริงๆตรงนี้เป็นเบาะด้วยนะแต่เขาเป็นดีไซน์ของทางเกียร์ที่เวลาคุณไม่ใช้เนี่ยคุณพับเบาะลงไปมันจะเป็นพื้นเรียบไปเลยนะ นี่เดี๋ยวผมพาดูมุมมองตรงนี้อันนี้คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจาก เบาะโดยสารตอนหลังนะครับก็จะหรูหราพอสมควร นี่มุมแบบประมาณนี้ นี่คุณผู้ชมอันนี้คือเบาะแถว2แถว3เดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวหลังสุด นะครับ ตัวประตูด้านหลังเป็นไฟฟ้า นะครับเปิดปิด สะดวกสบายนะครับและนี่คือตัวเบาะแถวหลังสุด คือถ้าเกิดคุณพับไปเนี่ยมันจะเป็นพื้นเรียบไปแบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดคุณอยากนั่งคุณดึงเชือกขึ้นมา นี่นะครับ นี่ดึงมาแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีที่นั่งเพิ่มเติมเข้ามาอีก รวมทั้งหมด11ที่นั่งนะฮะง่ายๆเลยใช้แรงไม่เยอะมากนะครับ ดูดีนะแต่ถ้าเกิดคุณจะพับลงคุณก็ดึงแล้วคุณก็ดันลง ดึงปั๊บนี่ เนี่ยดีไซน์เขาดีนะครับเขาซ่อนเบาะออกไปข้างใต้แล้วพื้นมันจะเรียบอย่างเงี้ยมันขนย้ายสัมภาระได้เยอะนะด้านหลังก็จะมี ที่เก็บของนะครับจริงๆวางพวกแก้วพวกอะไรต่างๆได้ อันนี้พวกระบบ service ต่างๆนะครับอันนี้คือตัว power outlet ของเขา ด้านหลังมีไฟด้วยนะครับไฟ LED แสงสีขาว หรูหราดีนะครับ2459เปิดปิดเป็นแบบไฟฟ้าด้วยเนาะ นี่นะครับอันนี้คือตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับเกียแกรนด์ คานิวัลนะครับทำตลาดด้วยกัน2รุ่น นะครับตัวท็อป2459นะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับอยู่คันนู้น นี่ประมาณนี้ครับผม ส่วนเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเครื่อง Smart Stream ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรเทอร์โบนะครับ 202 แรงม้าแรงบิด 441 นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ 8 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ และเติมน้ำมันได้ถึงดีเซล B7 หรือ B7 นะครับ รองรับมาตรฐานนะครับยูโร 5 ด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบครันเลย แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจนะครับ การทำตลาดของเกียแกรนด์คานิวัลนะครับทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่น รุ่นนี้ตัวท็อปนะครับ ตัว SXL 2,459,000 บาท แล้วก็รุ่นเริ่มต้นคันสีขาวนะครับ EX 2,144,000 บาท นะแต่ตัวท็อปเนี่ยจะแบบดูหรูหรานะครับออปชั่นเขาจะแบบเต็มกว่านั่นเองนะก็แล้วแต่เลือกสรรเนาะว่าจะเป็นยังไงแต่ตัวเก่าเนี่ยเกียคานิวัลก็ยังขายอยู่นะครับมาลองเลือกดูกันได้ ส่วนของระบบความปลอดภัยนะรุ่นนี้มาพร้อมถุงลม 7 ตำแหน่งนะฮะกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็พวกระบบ ความสะดวกต่างๆ อย่างที่พาชมเมื่อกี้นะครับจอกลางขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับเครื่องเสียง Bose 12 จุดนะ USB 6 จุด แล้วก็มาตรวัดแบบ Supervision คือเป็นแบบดิจิตอลละเอียดเลยนะฮะจอ TFT ต่างๆ คือคมชัดทั้งหมดนะมาชมกันจริงกันได้ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับเกียแกรนด์คานิวัลนะครับก็เพิ่งเปิดตัว ในเกาหลีใต้นะครับที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกนอกจากเกาหลีใต้ที่เปิดตัวต่อจากเกาหลีเลยเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับแล้วก็รุ่นใหม่เจเนอเรชันที่ 4 เนี่ยดีไซน์หรูหราทั้งภายในภายนอกนะครับมีความเป็นรถยุโรปมากขึ้นจริงๆนะครับมาชมคันจริงกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ